เคยได้ยินไหมคะว่าข้าวหมากไม่ได้เป็นแค่อาหารโบราณ แต่มันกำลังจะกลายเป็นรสชาติใหม่ของโลกยุคใหม่ วันนี้เราขอพาคุณไปรู้จักกับข้าวครีม ไอศกรีมข้าวหมากสูตรพิเศษที่ไม่เพียงแต่หอมหวานละมุน แต่ยังส่งต่อโอกาสให้กับชุมชนไทยได้เติบโตไปด้วยกัน ข้าวหมากนั้นมีคุณประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะมีพรีไบโอติกจากธรรมชาติ โปรไบโอติก มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง และยังทำให้อิ่มท้องได้นาน แต่ทำไมนั้นข้าวหมากจึงเลือนลางหายไปในกับโลกยุคปัจจุบัน เนื่องจากข้าวหมากมีภาพจำว่ามีกลิ่นแอลกอฮอล์ มีรสสัมผัสที่ทานยาก และข้าวหมากนั้นเก็บรักษาไว้ได้ไม่นาน แต่ถ้าหากข้าวหมากนั้นมีเนื้อสัมผัสที่ทานง่ายขึ้น ไม่มีแอลกอฮอล์ และยังแปรสภาพให้ทันสมัยเป็นไอศกรีม ที่เราเลือกเป็นไอศกรีมนะคะ เพราะว่าอัตราการเติบโตของไอศกรีมนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากประเทศไทยของเรามีสภาพอากาศที่ร้อน ไอศกรีมจึงตอบโจทย์กับปัญหานี้ค่ะ ในด้าน Market Size ของเรานะคะ เราคาดว่าส่วนแบ่งการตลาดที่ธุรกิจคาดการณ์ภายใน ห้า ปี มีมูลค่า เจ็ด ล้านบาทค่ะ และสำหรับกลุ่มลูกค้าของเรา บี ทู ซี นะคะ เราจะโฟกัสไปที่ชาวต่างชาติค่ะ ที่หลงใหลในวัฒนธรรมไทย เนื่องจากกลุ่มนี้นะคะ คือคนที่ไม่ได้มองเพียงแค่อาหารหรือขนมหวานที่ธรรมดา แต่กลับมองว่าหาประสบการณ์ที่มีเรื่องราว มีเอกลักษณ์ และสามารถแชร์ต่อได้ค่ะ เราจึงเลือกคุณเอมิลี่ค่ะ คุณเอมิลี่นะคะ เป็นชาวอเมริกัน อาชีพฟรีแลนซ์ อายุ ยี่สิบแปด ปี ชอบท่องเที่ยวแบบ slow life สนใจการเรียนรู้วัฒนธรรมท้องถิ่น และพฤติกรรมของเขานะคะ สนับสนุนสินค้าท้องถิ่น ยินดีจ่ายเพื่อความ unique และชอบถ่ายรูปก่อนกิน ชอบแชร์เรื่องราวผ่านทางโซเชียลมีเดียค่ะ ในด้านคู่แข่งของเรานะคะ เราจะนำรสชาติของเรามีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยรสชาติของเรานะคะ เราจะหมักแบบภูมิปัญญาไทย เนื้อสัมผัสของข้าวหมาก และรสชาติของเราจะสามารถไปได้หลากหลายมิติค่ะ และเราก็ยังเป็น first mover ในตลาดไอศกรีมหมักเป็นเจ้าแรก ไม่เพียงแต่เราจะสร้างเป็นไอศกรีมแบรนด์ขึ้นมานะคะ แต่เราก็ยังร่วมมือกับชุมชน เราเลือกใช้ข้าวเหนียวหมักจากกลุ่มชุมชนท้องถิ่นที่สืบทอดการทำข้าวหมากด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ โดยไม่ใช้สารเคมี เพื่อช่วยสร้างรายได้และเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยของเราอีกด้วยค่ะ ในด้าน Business Model ของเรานะคะ Customer Segment ของเราเราจะขายให้กับชาวต่างชาติ และ Channel ที่เราจะขายนะคะ คือเราจะเปิดเป็นช่องทาง Boost หรือเป็น Job Fair ขึ้นมาค่ะ เราจะขายเพียงในราคา สามสิบเก้า บาท และในอีก ห้า ปีของเรานะคะ เราวางแผนไว้ว่าในปีแรกเราจะวางรากฐานและเริ่มต้นแบรนด์ ภายในปีที่สองเราจะเข้าสู่ตลาดจริง แล้วก็ขยายช่องทางให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ภายในปีที่สามเราจะสร้างแบรนด์และให้ติดตลาดมากยิ่งขึ้น และปีที่สี่เราจะส่งออกและสร้างชื่อเสียงสู่นอกประเทศ และภายในปีที่ห้าของเรานะคะ เราจะสร้างระบบแฟรนไชส์เพื่อขยายกำลังผลิตและเติบโตด้วยระบบพันธมิตรค่ะ ด้านงบประมาณกำไรขาดทุนของเรานะคะ ภายใน ห้า ปีเราคาดว่ารายได้การขายของเราคือ เจ็ด ล้านบาทค่ะ ในด้าน Market Size Survey นะคะ เราได้ไปสำรวจมาค่ะว่า ถ้าหากไอศกรีมของเรามีส่วนผสมของข้าวหมากจะมีคนรับประทานไหม มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่สนใจและอยากลองไอศกรีมข้าวหมากของเรา และหลังจากที่ได้ได้รับรสชาติของไอศกรีมข้าวหมากแล้วนะคะ มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่ให้คะแนน ห้า ดาวสำหรับรสชาติไอศกรีมข้าวหมากของเรา และนี่เป็น Lean Canvas ที่พวกเราทำก่อนที่เราจะทำธุรกิจนี้ขึ้นมาค่ะ ในส่วนทีมของเรานะคะ เราไม่ได้เน้นแค่ว่าเราอยากสร้างธุรกิจของเรา แต่เรายังอยากเติบโต และอยากช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้สืบต่อมากยิ่งขึ้นค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ